สวัสดีครับ วันนี้มีคนทักมาเยอะมากเลยนะ แบบทั้งในกิลด์หรือว่า เป็นแบบในกลุ่ม Facebook อย่างเงี้ย เห็นเขาโพสต์กัน เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ของเกาหลีเนี่ยได้มีการอัปเดต คือเมื่อวานผมก็เข้าไม่ได้ เพราะว่าเวลา มันอัปเดตน่ะ เวลาเรากดอัปเดตทั่วๆไปเนี่ย แอปมันคือแอปมันไม่ใช่แบบอยู่ใน Play Store ของเราอะ Play Store เราเป็น Play Store ไทย เราจะไม่เจอแอปนี้อยู่ นี่เห็นไหม แล้วเราจะอัปเดตไม่ได้ ก็คือ ให้ลบเกมทิ้ง แล้วก็โหลดใหม่ โดยการคลิกเข้าไปที่ลิงก์ ที่ผมให้ไปใต้ description เนี่ยพอกดเข้ามามันจะเป็นอย่างนี้ มาคือเนี่ยผมดูคลิปของพี่ ชัตตี้บูโจว่า หรือ อะไรนี่แหละผมไม่แน่ใจ นี่แหละที่เขาใช้รูปโปรเป็นรูปเด็กนี่แหละ แล้วก็ ผม ขออนุญาตเขาตรงนี้เลยการยืมลิงก์เขาหน่อย เราก็กดเข้าไป เนี่ยมันจะเป็นการดาวน์โหลดนะ คือตอนนี้ผมมีตัวเกมอยู่แล้ว ผมก็ไม่ต้องดาวน์โหลด หรือถ้าใคร ไม่อยากกดเข้าลิงก์ก็โหลดตัวนี้มา ไอ APK Plus ตัวนี้ก็ได้ เหมือนกัน ก็มาชี้แจงสั้นๆ เพราะว่า เมื่อวานเราก็ประสบปัญหานี้เหมือนกัน แล้วก็พอไป ได้ ในโพสต์มี 7-8 โพสต์อะไรเงี้ย ในกลุ่ม เราก็เลยรู้ว่าไม่ใช่เราคนเดียวที่มีปัญหานี้ ผมก็เลยมาทำคลิปให้ดู